โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ดีไรดีไรดีไร
เทพ804ให้อะไร804เออทำไมไม่ใส่เกาะไว้เนี่ย
ใช่804
บอกพี่มาให้ใส่เกาะสิพี่ พี่มาทำไมไม่ใส่เกาะไว้เนี่ย
ว่าย
แบบ
มันโง่
แล้วเดี๋ยวก็เล่นลูปต่อได้
นั่นน่ะสิโง่จังเลย โง่จังเลยพี่ดอฟ อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูไปเที่ยวเล่นแถวนี้แหละ
รอพี่ก่อนสิเดี๋ยวจบ airdrop พี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่มาลาก่อน
เอ้าทำไมไปไวจัง
อะไรนะครับ
ทำไมไปไวจัง
ไปพักผ่อนก่อนวันนี้นอนน้อยมากเลย
ก็ได้
รอก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ค่ะเดี๋ยวรอ
อะไรวะเนี่ย เสียงแม่งเหมือนกันหมดเลย
ใครอ่ะ
สวัสดีครับพี่มิเกล
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่เหรอ
คอเอง
อ๋อครับเดี๋ยวรอพี่ตรงนี้ก่อน
ได้ อะไรยังอยู่
มึงเดี๋ยวนี้ปลูกผักเล่นนานเลยมึงไม่เข้าเป็นเดือนอ่ะมึงดูดิ
มีอะไรจะบอก
เข้าไม่ได้ตกแมป
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะประกาศชดเชยไหม
ทำไมอ่ะ ถ้า airdrop เสร็จแล้วมันทำไมอ่ะ ก็กลับเองเลย
แล้วตอนนี้พี่ไม่ต้องเล่นแล้วเหรอ
ต้องรอเขาประกาศอ่ะ
พี่บาวท่าตั้งเยอะ
บาซูก้า
ไม่เอา หนูเป็นปืน
<laughs>
พี่อาปากด้วยอะระวังแมลงวันเข้าปากนะ
เป็นยุงได้ไหม
ได้ยุงเข้าปาก
ไหนพี่บ่าวกินยุงเหรอ
พี่บ่าวกินยุง
เอา
ไอ้วัยรุ่นครับ ไหนเราต่อมา
ท่าน่ารักตั้งเยอะ
ดูว่าท่าไหนน่ารัก
ท่าไหน หนักไหม พี่
ไม่หนักตัวเล็กนิดเดียว
ข้างล่าง มีหมีอยู่ข้างล่างด้วย
หมีไม่อยู่กับพี่แทน
น่ะเห็นไหมคนอื่นเขาใส่เกาะกันนะพี่บังก็ใส่เกาะสิคะ จะได้ไม่ต้องเด้าร้านเสื้อผ้าบ่อย
เริ่มหนัก ช่วงนี้กินเยอะหรอ
ก็เยอะอยู่นะคะ
กินเก่งยังไงพี่ก็เลี้ยงไหว
ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่านะ อันนี้คือมาเปลี่ยนชุดเหรอ
ใช่
ว่าผ้าอ้อมหนูมายัง มันมีผ้าอ้อมไหมคะ
อะไรนะครับ
ผ้าอ้อม
ผ้าอ้อม
ใช่ค่ะ
ใส่ตรงไหนอะ
บนหัว
ไม่ชัวร์เลย
อยากได้อ่ะ
ใส่ตรงไหน <laughs> เออผ้าอ้อมใส่ตรงไหนวะ เอาผ้าอ้อมมาใส่บนหัวมันก็แปลกปะ
ผ้าอ้อมอยู่ในสร้อยหรือเปล่า
หนูไม่เจอ แต่ว่าสร้อยลงเยอะเลยค่ะ แต่ไม่เจอผ้าดอม แต่ของลงใหม่เยอะเลย นี่ไง เขาประกาศแล้ว
ใช่น่าจะแก้ไขก่อน เป็นอย่าง
กระเป๋ามีน้อยจัง
บอกเขาสิ
ปีกมีอันเดียวเอง
บินบินบิน
อ้าวมันไม่ได้เล่นแล้วหรอ
อันนี้มันเหมือนอันเดิมไหมคะ
ไอเทมมาส่งแล้ว
อีคิตันไม่เล่นแล้วหรอ
แต่มันอันเล็กกว่า
กระเป๋าเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องไปทำภารกิจก่อน
เนี่ย
อืมเหมือนอันเดิมเลยแต่น่าจะเล็กกว่าปะ
แมวตุ๊ดมันน่ะ
มึงเรียกแมวกูว่าอะไรนะ
แมวตุ๊ด
อีเหี้ย แมวกูเป็นผู้หญิง
เรียบร้อย พี่เจ้าใบพัดแล้วเหรอ
ใช่วันนี้พี่เหนื่อยมากเลยครับ
โอเคค่ะ
หนูอยู่ได้ไหม
หนูอยู่ได้
พรุ่งนี้พี่รีบมาหานะ
ได้เลยค่ะ มากี่โมง
น่าจะเย็นๆเลยครับ
หืมเร็วไปไหมคะ
เร็วไปเหรอ
อืม เร็ว
แต่ก็อยู่ถึงค่ำไงอยู่ถึงดึก แต่พรุ่งนี้ก็มีโชว์แมทอยู่ดี
ใช่ โอ้มีโชว์แม่นะพี่ก็ต้องไปอีกเวอร์นึงหนูก็ไม่ได้เจอพี่สิ
หนูเป็นนักข่าวไง
ไม่รู้พี่เจนจะอยู่ไหม
หนูไปคนเดียวไม่ได้เหรอหนูก็ทำข่าวคนเดียวเลย
หนูยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่เลยค่ะ
ก็หัวหน้างานไม่อยู่หนูก็ลุยเองเลย
ไม่รู้จะทำได้ไหม
ทำได้สิหนูเก่งอยู่แล้ว เคพี่ไปก่อนนะ
โอเคค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
อือฮึ
ฝันดีนะครับ
ค่ะ
อย่าดื้อนะ
ไม่ดื้อ ไม่ใช่เร็ว
อาบเลย
ชีไม่ไหลแล้ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
เปิดไปสักพักอะ
บ๊ายบาย
ฝันดีนะคะ
ชีสิ้นแล้ว
ชื่อว่ามองอะไรอ่ะ
ชีเสีย ชีไปจากเราแล้วชีไปแล้ว ชีขีด
ฝันดีครับ
ฝันดีค่ะ
อินจังเลยอ่ะ
คืออะไร
ก็เสพ story แบบใกล้ชิดไงทำไมอ่ะบัตร VIP
เออ story แบบ VIP
อีคิดตันมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลย
มันไม่ไหล
เอาใช่เหรอแล้วทำไงอ่ะ
พี่ตั้นโปว่าน้ำไม่ไหล
แล้วทำยังไงถ้างั้นอ่ะ
เสพ story
มันต้องเปิดทิ้งไว้
ทำยังไง
กูก็ไม่รู้นอนน้ำไม่ไหลกัน airdrop จบยังอ่ะเกล
มันเล่นไม่ได้เขาไม่ให้เล่นแล้ว เขาไปฉี่กันได้ไหมน่ะ
ไม่มีโอกาสแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหลแล้วไง
อีเหี้ยฉี่ก็ไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริง มันปัญหาระดับชาติ แกเชื่อยัง ว่าท่านมีอยู่จริง
ไปไหนอ่ะ
ขนมอะไร กินหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย
พี่จะหลับแล้วเนี่ย
ทาร์ตอะนะ
พาร์ทอะไร
ทาร์ตอะนะ
ใช่ช็อกโกแลต
ที่มันเป็นกระปุกหมุนใช่ไหม
นี่เหรอนี่ดีกว่า
ใช่ไหมใช่นี้ไหม
ไม่อยู่นี่
ไม่ใช่
นี่ช็อกโกแลตดูไบ
อ๋อเดี๋ยวกูกิน
ไม่เอาเฮียกูซื้อมา
ช็อกโกแลตดูไบ
เค้กอันนี้
ก็เดี๋ยวฉันกินทำไมอ่ะ
ช็อกโกแลตดูไบแบ่งกันแบ่งกัน
ช็อกโกแลตดูไบมันคืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตดูไบ
ขนมอะไรอ่ะ
ไก่หยอง
โดนอ๋อที่ซื้อ
ชิ้นอันนี้ชิ้นละ179 บาทแล้วเนี่ย
ไม่แล้วน้ำมัน
เวฟไหม
จะไม่ไหลเลยนะ ไม่ว่าน้ำมันแทบจะไม่ไหลเลย
แบ่งไปเลยจะบ้าแบ่ง
เธอกินไปเลย
แบ่งครึ่งเลยกินไหมแบ่ง
เดี๋ยวค่อย
ให้จินด้วย
กินเลย
ไส้ปะ
มันแป้งนิ่มอ่ะ
นะ
มันต้องไป
ไม่พี่เอาแค่
มันต้องไปอบเปล่าเธอกินเลยฉันใส่ฟันแล้วเธอกินเลย
เมื่อคืนน้ำมันไหล
ใส่ฟันแล้ว
ชั่วโมง
ใส่ที่
เข้าปากเหรอ
แล้วพวกน้ำมันอาบน้ำยังไง
ใส่ลีไงที่แกถอด
มันไม่เคยอาบ
ใครไม่เคยอาบอะไร ใคร
มันอาบน้ำเลย
กูค่ะ อาบไอ้เหี้ย
ไม่ถึงพี่ดิ้งไก่ปิ่น
ไม่เห็นมันอาบน้ำเลย
อาบห้องนั้นไง
อาบยังไงน้ำไม่ไหล
ไม่มันอาบห้องนั้น
ยังไงเนี่ย
เมื่อวานมันไหลแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่หมายถึงว่าปิ่นตอนเย็นก็อาบห้องนั้น
แล้วน้ำอ่ะ
น้ำห้องนั้นน่าจะไหลปกติป่ะเพราะปิ่นตอนเย็นก็อาบปกตินะ
ฮะ
มึงแล้วกูฉี่ยังไงกูไม่มี น้ำแล้วกูจะฉี่ยังไง
วิธีการโบราณ ขุดหลุมเยี่ยว ไปขุดหลุมข้างบ้านเลยเยี่ยว เหมือนมึงไม่เต็มนะ
กูปวดฉี่แต่กูฉี่ไม่ได้
อุ้ย นั่น
จินจิน
โอ๊ยมึงเอาไม่ออกไหม
อุ้ย เอามันออกไป อีเมล
จริงๆมันกูมึงเอาผ้าห่มกูมา มึงผ้าห่มกู
ก็กูกลัวมันข่วนไงมึงไม่ได้ยินเสียงมันเหรอ มันก็ต้องอุ้มอย่างนั้นแหละ
มึง ไอ้ปิ่น
มาซาเฟียไปออกกล้องดีกว่าลูกไป
ไอ้ปิ่นมันลงเอาขันรองน้ำไว้
ก็ใช่ไง
น้ำแมวกิน
เออมันมีที่รองน้ำให้มึงไปอาบห้องนู้นเลย
ไม่เอา
ไปเลยไปอาบห้องนู้น
อยากกลับบ้านแล้ว
มึงขี้มันเป็นกองภูเขาเลยมึงจะว่า
มันบ่ได้
ขี้มันเป็นภูเขาเลยเหมือนไม่ได้เก็บมาที
อุ้ยอย่าพูดให้กูเออ กูยังกินไม่หมดปากเลยกินอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยอร่อยอยู่นะเค้กอะ
ฉันไม่ได้ใส่กางเกง
จินผลอะไรอย่างนั้นจะอ้วก
ฉันไม่ได้ใส่กางเกง
ออกดิเอาซาเฟียมาซาเฟีย
กูอยู่ดูไว้ค่ะ
ซาเฟียจะออกกล้อง
ไหน
กูไว้อะไร
นี่ไง ดูไว้ The Regent
ซาเฟียรักแม่มากเลยลูก
<laughs> มันจะออกไงพอคนอื่นอุ้มมันให้อุ้มพอหนูอุ้มมันไม่ให้อ่ะ
แกไม่ใช่ผู้ชายไงล่ะ
ซาเฟียรักแม่มากเลยลูก
แมวแกมันให้แต่ผู้ชาย
แมวแกมันขนาด ป้าป้าน้าน้าก็ไม่ให้อุ้ม
มันต้องให้แบบคุณลุงลุงแบบลุงจินอ่ะ อุ้มได้ เพราะว่าจินเป็นผู้ชาย
มันไม่ให้ฉันอุ้ม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไอ้วัน
หิวยำว่ะ
ก็กินดีบนโต๊ะนะ
โอ้ยคุยแล้ว พูดจาไม่พออีกแล้วกู
กูก็ไม่อยากจะพูดอ่ะ
มามีเรียกหนูหรือเปล่า
ทำอะไรลูก
หนูมืออยู่ค่ะเพิ่งมา
โอ้ยเหม่อนะพ่อไอ้เบาไม่อยู่อ่ะ
นิดนึงอ่ะมี
บายพักก็เหม่อนะ ลูก
นิดเดียวเอง
อ๋อโอเค
มึงดูนี่
ต้องทำอะไรเนี่ย
ที่มันเอาเข็มฉีดยา
อะไรนะคะ
ขนนะแล้วมันปัดขนใส่หัว
ข้างหลังอื้อนะโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะสี่ เยอะจัดเลย
โต๊ะไหนอ๋อโต๊ะข้างๆเหรอ
ใช่เหรอมึงร้านเกมใช่ไหมล่ะ
เน่เน่
พูดดิพูดดิ
เน่ อีจิน
ฮัลโหล พี่ทำอะไรเหรอ มามีมามี
อุ้ยขอบคุณเลดค่ะมึงเห็น มึงไม่บอกกูล่ะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะกูก็ไม่ได้ดู
เออทำไมต่อคะ
โอ้โหก็วุ่นวายกับอีสเวนอยู่อย่างนั้น
หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยนะพอเบาไม่อยู่อ่ะ
เนี่ยแต่ใครอ่ะ
แต่ว่าจะไปพักแล้วค่ะมีวันนี้ไม่มีแรงแล้ว
โอ้โหต้องมีแรงหรอกลูกข้างหลังรออยู่เยอะเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะลูก
เจอกันนะ
ได้ครับสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะมามีจะไปพักแล้วเหรอ
ยังค่ะมีหน้าอยู่แบบนึง
แล้วมีทำอะไร
ไม่อยู่กับแก๊งเล่นลูก
ออมกรือ
โอเคค่ะ
ครับเจอกันค่ะ
เคยกินอ่อมไหม
เจอกันนะ
มันมีเคยกินอ่อมไหมเราไม่ถามหรอโอ้
มามีเคยกินหนมไหม
อ่อมกรือ
อ่อมกือ อ่อมกือ
อะไร
อ่อมกือ
อะไรวะ
ฟังกูด้วยนะ
ก็เหมือนไม่เต็มเหมือนกันนะมันก็ทำก็เหมือนไม่เต็ม
กินเลย พี่ไม่แย่งหนูกินน้ำหรอก